สวัสดีไอ้ปื๊ด สวัสดีไอ้สมชาย แต่ว่าแต่ มึงไปไหนมา อะให้เขาว่าอยู่ในบ้านตลอด พวกโควิดมันระบาดทั่วโลก อ๋อเหรอไอ้ปื๊ด ใช่สมชาย แต่เราจะต้องเตรียมนี้ไว้ก่อน อะไรอะ เนี่ยไอ้ปื๊ดเราต้องทำแบบนี้ไว้อะ น้ำชุดกระ แล้วนี่ก็ฟันแล้วก็โอ้ ไม่ แขนหักขอไปโรงพยาบาลก่อน โอเคกูกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอไอ้ปื๊ด ใช่สมชายกูกลับมาแล้ว ดูนะ วิธีการป้องกันตัวนะ เขาต้องใส่อันนี้ นี่แล้วก็นี่ครับ นี่แหละคือการป้องตัวแบบขั้นเทพ โอเค โอ้ ขิง การ
Mech Arena เล่นมันเพราะมีหุ่นยนต์ที่ตอบทุกโจทย์
ไอ้งอ
อยากโจมตีมุมสูง
นั่นคือการป้องกันตัว นี่ แล้วก็นี่ครับอีก นี่ แล้วก็ นี่ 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 ก็นี่ นี่ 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 นี่รองเท้า นี่ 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 เป็นไงแหลกไป เป็นยังไงนี่คือการป้องตัวแบบขั้นเทพ การป้องตัวกับแบบนะ แต่เอ็งใส่กระโปรงผู้หญิงนะเด็ก โอ้เชี่ย โอเค ไฟกันหน่อยปะล่ะ มาติวะ นี่เลือดสาด กูยังยิงได้ เอ็งเจ หมัดกำลังทางหัน ถีบยอดหน้า ไงหมัดกำลังหันถีบยอดหน้าโอ้ ตายยังกูยังไม่ ตายเว้ย กูจะเอาตัวมันขาด โอ้หัวมันขาดแล้วสินะ หัวกูขาดเหมือนกันแบบนี้ ไปโรงพยาบาลทั้งคู่เลย โอ้โหเดี๋ยวเราตกมาสูงเข้ามากเลยใช่ไหมอีปี๊ด ไม่ใช่ดิใช่ไหมไอ้สมชาย ใช่ไอ้ปี๊ด เราตกมาจากข้างบนนู้นอะ ใช่ใช่ เอ๊ะ ที่ไหนพาไปโรงพยาบาลหน่อย พาไปโรงพยาบาลหน่อย ขาก็หาย เอ๊ะขาก็อยู่ พาไปโรงพยาบาลหน่อย แต่มันตักได้สูงแล้วฉันไม่ค่อยเป็นอะไร สักเท่าไหร่ ฉันยืนไม่ได้ แต่ทำไมฉันยืนได้ โอเค ฉันจะชุบนาย มา ฉันจะชุบนายขึ้นมานะ นี่สมชาย โอ้ขอบคุณมาก แค่นี้ฉันก็ตาฉีดนายแล้ว ไม่ต้องเสีย นายต้องไปทำงานฉันนะ ชุบนายมาแล้วโอ้ ระวังกูล้มอีก ดูมือสิ ไหน โอ้ชิต สวัสดีสมชาย สวัสดีปี ต่อยใจ ไหนดูนั่นดิวันพันแมนไหนไหนไหน ไหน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  โคตรเตี้ยเลย เชี่ยกลัวจังวะ โอ้โห จะเอาวันนี้มาถูไหม ไม่นี่ โอ้โอ้เกิดใหม่มากูตัวเตี้ยดิ เกิดใหม่มากูตัวสูง ชิบหาย วันพันแมนก็ตัวเท่ากู วันพันแมนมันเตี้ยมาก มันซัดหน้าหรอก ปล่อยขยอดครั้งหน้า หัวโขก ใช่น้ำแข็ง เอ๊ะ มันเป็นบ้าไปแล้ว เอ๊ะ นี่ก็สวนหมัดเดียวนะ เฮ้ย เอาให้ถือแบบนี้ มันถือแบบนี้ เอาทำไมมันเนี่ย ใส่เงี้ย มันเรื่องของ YouTube ดิ